สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Wimol Tapae นะครับ ก็หลายคนกำลังตามหาสีนี้ใช่ไหมครับ วันนี้เราได้มาดูตัวจริงกันแล้วนะครับ ช่วงนี้แบบว่า Seiko เนี่ยออกรุ่นถี่เหลือเกินนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดใครที่เป็นแฟนๆ Seiko อยู่แล้วนะ และชอบแบรนด์แบรนด์นี้มากๆนะ ผมว่าต้องลำบากใจแน่ๆนะครับ ก็วันนี้ก็ ดูไปแบบเพลินๆนะครับนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมาย เราค่อยๆเลือกนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรสงสัยตรงไหน สามารถโทรสอบถามผมได้เลย หรือว่าคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับ ยังไม่ต้องซื้อเนาะช่วงนี้อาจจะ หนักอยู่นะครับผมเข้าใจนะครับ เราดูเพลินๆแล้วกันนะ ตัวนี้จะใช้ชื่อรหัสว่า srpe เจ็ด เจ็ด เค หนึ่ง นะครับ ตัวนี้รหัสจำง่าย แล้วก็ ตัวหน้าตาของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่เหมือนชาวบ้านเลย ตัวนี้หน้าตาของเขามันจะออกไปแนวโซนอ่อนๆหน่อยนะครับ ก็เรียบๆนะครับ ตัวนี้จะออกฟ้าก็ไม่ฟ้านะครับ จะออกแบบ ม่วงๆก็ไม่ม่วงๆนะครับ ก็ประมาณแบบ ผมไม่แน่ใจว่าศัพท์เรียกสีของชนิดนี้เนี่ยเรียกว่าอะไรนะครับ ก็ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมเรียกว่าเป็นหน้าฟ้าแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับจะมากับหน้าปัดที่ติด ตัดขอบแบบเป็นสีน้ำเงินเข้มมานะครับ ตัวนี้คือแบบดูลุคแบบดูดีสุดๆเลยนะครับ คือหน้าปัดเนี่ยชัดสุดๆ แล้วก็เห็นง่ายมากๆนะครับ มันเป็นสีที่ดูแล้วสบายตานะครับ ใครที่แบบชอบนาฬิกาแบบคลีนๆหรือว่าชอบแนวแบบสีอ่อนๆเนี่ยแล้วก็อยากได้รุ่นที่เป็นสปอร์ตด้วยเนี่ยผมว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์มากนะครับ ก็โดยส่วนตัวแล้วผมชอบอตัวขอบ bezel รุ่นใหม่ของทาง Five Sport สองพันยี่สิบ มากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเทียบกับตัว Five Sport ธรรมดาเนี่ยทางขอบเนี่ยเขายังไม่ไม่ทำมาเป็นแบบสีแบบสะท้อนแสงแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับขอบจะเป็นขอบเหล็กนะครับ แล้วก็จะทำขอบอจะทำตัว bezel เนี่ยมาในในวัสดุใหม่นะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่เซรามิกแต่อย่างใดนะครับ ก็เป็นวัสดุใหม่ของทาง Seiko เขานะครับ ก็คล้ายๆว่ามีแผ่นอะคริลิกหรือว่าแผ่นกระจกบางๆเคลือบไว้นะครับ ก็มันทำให้นาฬิกาเนี่ยดูสวยขึ้น แล้วก็ดูแบบเล่นกับแสงมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าดีมากๆนะครับขอบแบบนี้นะดูสวยจริงๆนะ ส่วนตัวเรือนอะไรรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็จะเหมือนรุ่นก่อนๆหน้านี้เลยนะครับ มันต่างกันแค่สีเฉยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวเรือนกันอีกทีนะครับ ตัวเรือนเนี่ยก็ถ้าใครดูคลิปนี้คลิปแรกนะครับ ถ้าเราวัดจากตำแหน่ง สามนาฬิกาจนถึง เก้านาฬิกานะครับ เราจะได้อยู่ที่ สี่สิบสองจุดห้า นะครับ นี่นะครับ สี่สิบสองจุดห้า นะครับ เป๊ะๆนะครับ แล้วก็ส่วนความหนาของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณ สิบสาม นิดๆนะครับเจ้าตัว Five Sport นี่นะครับ สิบสาม นิดๆนะครับ สิบสาม นิดๆ แล้วก็ตัวหูสายเนี่ยของเขาจะอยู่เบอร์ ยี่สิบสอง หรือว่า ยี่สิบสอง มิลนะครับ แล้วก็ส่วนหูสายถุงหูหูสายนะครับ ตัวนี้ จะอยู่ประมาณ สี่สิบหก นะครับ ผมผมจำได้เลยว่ามันต้องใช่เนี่ยใช่ไหม สี่สิบหก เป๊ะผมคือคือรีวิวเยอะจัดนะครับ แล้วก็บางทีก็จำได้แม่นเลยนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นนาฬิกา diver หนึ่งร้อย เมตรนะครับหนึ่งร้อย เมตร หมายความว่ายังไงถ้าใครดูคลิปนี้คลิปแรกเนาะก็หนึ่งร้อย เมตร ก็คือว่าการที่เขาทำมา เป็นเม็ดแบบธรรมดานะครับ ฝาหลังจะเปลือยนะครับ ก็อันนี้ก็คือคอนเซปต์ของ หนึ่งร้อย เมตร โดยส่วนใหญ่นะ ถ้าพูดถึงนาฬิกา Seiko หรือแบรนด์อื่นๆ โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าพูดถึง หนึ่งร้อย เมตรเนี่ยจากคอนเซปต์นี้เลยก็คือเม็ดจะไม่เข้าเกลียว จะดึงแล้วก็สามารถตั้งเวลาได้เลยนะครับ แล้วก็เครื่องตัวนี้จะเดินเครื่องด้วย ซี อาร์ สามสิบหก นะครับสำรองพลังงานอยู่ที่ สี่สิบ ชั่วโมงนะครับ สูงสุดนะครับ ก็เวลาเราตั้งเวลาเสร็จเรากดลงไปสุดเนี่ยมันก็เข็มมันก็จะเดินตามปกตินะครับ แล้วก็ ก่อนที่เราจะเอามาใส่เราอาจจะหมุนผ่านเม็ดให้มันขึ้นลานสัก สิบ สิบห้ารอบก็ได้นะครับ เพื่อ ให้เครื่องมันเดินนะครับผมก็แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ บางคนตั้งเวลาแล้วก็ใส่เลยก็ได้นะครับ จะหมุนด้วยไม่หมุนก็ได้เหมือนกันนะครับนี่นะครับนี่คือตัวด้านหลังของเขานะครับ ด้านหลังก็เป็นฝาเปลือยธรรมดานะครับ เห็นจนชินแล้วเนาะใน Seiko ไฟว์ Sport ทุกรุ่นก็จะเป็นแบบนี้แหละ ส่วนสายชนิดนี้ก็จะเป็นสายเหล็กแบบถัก ผมชอบเรียกแบบนี้นะ ก็ในที่นี้เหล็กของผมก็คือสแตนเลสนั่นเองนะครับ สายลักษณะนี้เราจะเรียกว่ามิลาเนสนะครับ ซึ่งก็ ให้ look แบบดูหรูหรานิดนึงนะครับ ดูดูอยู่ถ้ามันอยู่บนข้อแขนเนี่ย มันค่อนข้างที่จะดูหรูหรา แล้วก็ดูมีระดับมากๆนะครับ สายชนิดนี้ โดยถ้าเราดูมองผ่านมุมมองด้านด้านบนตรงๆเนี่ย ถ้าเราเห็นตัวนาฬิกากับสายเนี่ย ตัวเนี้ยที่ผมชอบเป็นพิเศษในรุ่นนี้ก็คือว่าเวลาเราใส่สายหูตรงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสายหนังหรือว่าสายเหล็กแบบนี้ก็เถอะนะครับ มันจะไม่ค่อยมีระยะช่องว่างระหว่างหูสายกับตัวเรือนเท่าไหร่นะครับ มันเลยทำให้รุ่นนี้มันดูแบบสมส่วน แล้วก็เป็นที่นิยมมากๆ ผมคิดว่าน่าจะเป็นส่วนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็การที่เราจะเอารุ่นพวกนี้ไปแต่งเปลี่ยนสายทำนั่นทำนี่ใหม่เนี่ย มันก็เป็นที่นิยมนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าเจ้ารุ่น เอส เค เอ็กซ์ หรือว่ารุ่น Sport ไฟว์ Sport เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย อ่ามันแต่งแบบไหนสวยเนี่ย เพื่อนๆสามารถค้นใน Google ได้เลยนะคำว่า Seiko เอ็ม โอ ดี หรือว่า Seiko Mod นะครับ Mod เนี่ยมันย่อมาจาก Modify นะครับ หลายคนอาจจะสับสนเนาะก็ลองค้นไปดูได้เลยครับ เขาจะเปลี่ยนขอบ เปลี่ยนกระจก เปลี่ยนตัวเรือนอะไรต่างๆเนี่ย ซึ่ง เออคือแบบคนที่ชอบ Seiko แล้วชอบแต่งนาฬิกาเนี่ย ผมว่าน่าจะถูกใจกันนะ คือจากขอบที่เป็นแบบเหล็กอย่างเงี้ย ไม่เงาไม่ชอบชอบเป็นเป็นแบบเซรามิกก็ไปซื้อมาเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ตัวนี้มันก็จะมีขายหมดนะครับ ซึ่งพวกนี้ก็เราจะสามารถทำได้เองเลยนะครับ เครื่องมืออุปกรณ์ในเว็บไซต์เขามีขายหมดเลยนะ มีหลายเว็บไซต์มากโดยเฉพาะต่างประเทศนะครับ ก็ยังไงลองค้นหาดูนะครับ อ่า อย่างบานพับตัวนี้นะครับ หลายคนแบบไม่ค่อยชอบ เพราะว่ามันมีแบบบานพับแบบมันมันไม่มี double lock นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตัวเนี้ยข้อดีของเขาก็คือการแกะที่แกะง่าย และข้อเสียของของ double lock ก็คือว่ามันเอาออกยาก หลายคนเคยใช้แล้วจะมีความรู้สึกแบบนี้ก็คือ สมมุติว่าเราทำเป็น double lock มาเวลา double lock มันมาเนี่ยมันจะมาเป็นแผ่นบางๆ เวลาเราเปิดเนี่ยเราต้องเอางัดตัวแผ่นบางๆนี่ออกก่อน ซึ่งบางคนเนี่ยถ้าเขาไม่ได้ไว้เล็บอย่างเงี้ย ผมบอกได้เลยว่าผมมีอารมณ์นั้นเลยนะครับ คือแบบมันเอาออกยากมาก แล้วก็ถ้าเป็นแบบเนี้ยเราสามารถงัดออกมาได้ง่ายๆเลย แบบไม่แบบไม่มีเล็บก็ทำได้นะครับ การใส่สายก็แค่คล้องไปตรงๆแบบนี้นะครับ คล้องไปธรรมดานะ อย่างเงี้ยนะครับ ให้มันคล้องแล้วก็กด แค่นี้เองนะครับ เอาออกก็งัดออกนะครับ ส่วนการเลื่อนสายของรุ่นนี้นะครับ ก็ง่ายมากนะครับ เพื่อนๆเห็นรูตรงนี้ไหม เอาเหล็กปลายแหลมอะไรก็ได้นะครับ กดเข้าไปแล้วก็งัดออกมา แล้วเราก็จะสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้สำหรับคุณผู้หญิงนะครับ ที่ใส่รุ่นนี้แล้วรู้สึกว่ามันเลื่อนต้องเลื่อนเยอะ แล้วก็ไอ้รูตรงเนี้ยที่เป็นเป็นช่องบ่าตรงเนี้ยมันไม่มีแล้วนะ จริงๆเราสามารถเลื่อนขึ้นไปได้เยอะเลยนะครับ เลื่อนเท่าไหร่ก็ได้ เท่าที่มันพอ แล้วก็เราก็กดลงไปเลย มันอาจจะดูนูนๆนิดนึงนะครับ แต่มันก็ใช้งานได้ แต่ข้อแนะนำก็คืออย่าไปเลื่อนเยอะสุดจนเวลาเราปิดสายเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมัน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 ลงมาเยอะขนาดนี้นะครับ ซึ่งเอาประมาณเนี้ยผมว่ากำลังสวย ถ้าใครข้อแขนเล็กขนาดนี้แล้วก็ยังใส่ไม่ได้นะครับ ผมว่าสายชนิดนี้ก็อาจจะไม่เหมาะแล้วนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นสายเหล็กชนิดอื่นนะครับ หรือว่าเป็นสายหนังแทนนะครับ อ่าก็ตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาเป็นแบบ คือมันเล่นแสงจริงๆเลยนะรุ่นนี้นะ นะครับ ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยรีวิวไปละนะครับ ก็จะเป็นตัวหน้าขาวนะครับ ใครที่ชอบอะไรแบบที่แบบสีอ่อนๆ แบบสีแบบเนี้ย ผมว่าน่าจะถูกใจกันแน่ๆนะครับผม อ่า ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะส่วนพายน้ำหรือลูมิไบเนี่ยเพื่อนๆสามารถ เปิดดูคลิปก่อนหน้านั้นได้เลยนะครับผม โอเค ก็จะมีลักษณะเหมือนเดิมแหละนะครับโอเคครับ วันนี้ใครมีคำถามอะไรตรงไหนนะครับ ไม่สะดวกโทรหาหรือว่า คิว อาร์ Code มาตรงนี้นะ ก็สามารถ พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดแบบ เอ้ยทำไมพี่ช่วงนี้แบบไม่ค่อยอัพคลิปเลย จริงๆ อัพคลิปตลอดนะครับ ถ้าเกิดไม่มีรุ่นไหนมาใหม่ๆอย่างเงี้ย ผมก็จะวันเว้นวัน แต่ถ้าเกิดมีรุ่นไหนใหม่มาเนี่ย ผมก็จะพยายามอัปเดตให้มันเร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ ที่ไม่เห็นเนี่ยอาจจะเป็นว่าเรากดติดตามแล้วอาจจะยังไม่ได้ กดให้มันแจ้งเตือนนะครับ โดยตรงกระดิ่งนะครับ ตรงที่กดติดตามนะครับ ตรงช่อง Subscribe นะครับ มันจะมีคำว่าเลื่อนเป็นเป็นแบบเปิด แจ้งเตือนนะครับ มันถึงว่าเวลามีคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะโชว์นะครับ ก็ต้องเช็คดูนะครับ ยังไงก็วันนี้ผมบอสจาก Channel Wimol Tapae ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะ สวัสดีครับ